ลำดับที่6ผู้ยังโลกนี้ให้สว่าง 1 เล็บ 2พระพุทธภาษิต ยสะปาปังกะตังกัมมัง กุสเลนะปะหิยติ โซมังโลกังปภาเสติอัปภามุตโตวะจันดิมา แปลความว่า บุคคลใดละบาปที่ตนทำไว้แล้วด้วยกุศล บุคคลนั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น อธิบายความ ก่อนอื่นพึงทราบว่า บุคคลทำบาปเพราะยังมีกิเลส ยิ่งมีกิเลสมากเท่าใดก็ทำบาปมากเท่านั้น เมื่อมีกิเลสย่อมมีกรรม และมีวิบากอันท่านเรียกว่า กิเลสวัฏกรรมวัฏและวิปากวัฏ คือกิเลสเป็นเหตุให้ทำกรรม กรรมที่ทำแล้วย่อมบังเกิดผล กรรมดีให้บังเกิดผลดี กรรมชั่วให้บังเกิดผลชั่ว กิเลสนั้นมีสาม ชั้น คือ ชั้นที่หนึ่งเป็นชั้นหยาบ เรียก วีติกมกิเลส ออกมาทางกายวาจา เช่นการฆ่า การลักทรัพย์ปล้นสะดม การเบียดเบียนทางกายอื่นๆ การพูดเท็จ พูดส่อเสียด รวมความว่ากายทุจริต และวจีทุจริต เป็นวีติกมกิเลส วีติกมกิเลสนี้ละได้ด้วยธรรมคือศีล เพราะศีลเป็นสิ่งควบคุมกายวาจา ชั้นที่สองเป็นชั้นกลางเรียก ปริยุทธานกิเลส กลุ่มรุมอยู่ในใจ เช่นความโลภอยากได้ของผู้อื่น ความพยาบาท ความเห็นผิดเป็นชอบ ความกำหนัดพอใจในกาม วงเล็บกามฉันทะ รวมนิวรณ์อื่นๆอีก4ข้อ กิเลสนี้อยู่ในใจ มีขึ้นเป็นขึ้น เจ้าตัวก็รู้ว่ามี กิเลส ระดับนี้ละได้ด้วยธรรมคือสมาธิ ชั้นที่สามเป็นชั้นละเอียด เรียกอนุสัย คือกิเลสที่หลบซ่อนอยู่ ภาษาธรรมะลึกๆท่านเรียกว่ากิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในสันดาน ต้องถูกกวนแรงๆจึงแสดงออกมา รวมความว่ามันอยู่ลึกไม่ค่อยแสดงอาการ มันเป็นประดุจว่าไม่มีกิเลสอย่างนี้ ท่านให้ละด้วยปัญญา ถ้าจะเปรียบด้วยโรค วีติกมกิเลสเหมือนโรคผิวหนังเห็นง่ายและชัด ปริยุทธานกิเลสเหมือนโรคภายในที่ปรากฏอาการแก่ตนเอง เช่นปวดหัวปวดท้องเจ็บหน้าอกหัวใจสั่นอะไรทำนองนี้ แม้คนอื่นจะไม่รู้ ถ้าไม่บอก ถึงบอกเขาก็ไม่เห็น แต่ตนของตนย่อมรู้ เพราะอาการโรคปรากฏชัด ส่วนอนุสัยกิเลสนั้น เหมือนโรคซึ่งหลบอยู่ในไม่ปรากฏอาการนัก เสมือนไม่มีแต่มี สังเกตได้ว่ามีต่อเมื่อลองกินของแสลงเข้าไปมันจะปรากฏตัวออกมา เมื่อกินยามันหลบเข้าไปอีก แต่ยังไม่หายขาด จนกว่าจะได้ยาที่ดีจริงปราบจนสิ้นเชื้อ อนุสัยกิเลสนี้ท่านแสดงไว้7อย่างคือ 1. กามราคะ ความกำหนัดในกาม 2. ปฏิฆะความหงุดหงิด 3. ทิฏฐิความเห็นผิด 4. วิจิกิจฉาความลังเล 5. มานะความทะนงตน 6. ภวราคะความยินดีในภพ 7. อวิชชาความไม่รู้จริง ภิกษุหรือนักพรตบางท่านทำความเพียรบำเพ็ญสมณธรรมจนกิเลสอย่างหยาบ อย่างกลางสงบระงับไปแล้วเข้าใจว่ากิเลสสิ้นแล้ว มาเฝ้าพระพุทธเจ้าเพื่อทูลให้ทรงทราบถึงผลแห่งการปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าทรงทราบว่าอนุสัยยังอยู่จึงรับสั่งให้ไปพักที่ป่าช้าเสียก่อนคืนหนึ่งบ้างวันหนึ่งบ้าง ภิกษุพวกนั้นไปเห็นศพหญิงสาวที่ตายใหม่ๆยังสดอยู่เกิดกามราคะขึ้น บางท่านเมื่อพักที่ป่าช้าในราตรีเกิดอาการกลัวขึ้น จึงได้รู้ว่ากิเลสของตนยังไม่สิ้น ลักษณะของอนุสัยกิเลสเป็นอย่างนี้แหละ ดังได้กล่าวแล้วว่ากิเลสเป็นเหตุให้ทำบาป บาปนั้นบุคคลย่อมละมันเสียได้ด้วยกุศลคือศีลสมาธิปัญญา ศีลสำหรับ ละกิเลสอย่างหยาบสมาธิสำหรับอย่างกลางและปัญญาสำหรับอย่างละเอียด ในสัพพาสวสังวรสูตร มัชฌิมนิกายมูลปัณณาสพระไตรปิฎกเล่ม12พระพุทธเจ้าทรงแสดงวิธีละกิเลสไว้6ประการคือ 1. ทัศนะ คือได้ดูได้เห็นอะไรให้มีโยนิโสมนสิการ ได้แก่พิจารณาอย่างแยบคาย พิจารณาโดยตลอดถึงต้นตอถึงเหตุเกิดเหตุดับ ไม่เพียงแต่ดูหรือเห็นเฉยๆ มีผลในทางทำให้คลายความติด 2. วระคือการสำรวมอินทรีย์6ได้แก่ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่ให้ยินดียินร้ายหรือไม่ให้เกิดอภิชฌาโทมนัส เมื่อเห็นรูปโดยตาเป็นต้น วางใจอยู่ในอุเบกขาให้สักแต่ว่าเห็นหรือได้ยิน ไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยตัณหาอุปาทาน อานิสงส์ของการสำรวมอินทรีย์คือทำให้ใจสบายไม่ต้องเป็นทาสของอินทรีย์นั้น 3. ปฏิเสวนะ การพิจารณาปัจจัยสี่ก่อนบริโภค ใช้สอยหรือกำลังบริโภคหรือบริโภคแล้ว ปัจจัยสี่คืออาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค ท่านสอนให้พิจารณาว่า เราบริโภคไม่ใช่เพื่อเล่นไม่ใช่เพื่อเมาแต่เพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ได้ เพื่อป้องกันหนาวร้อนหิวกระหายป้องกันเหลือบยุงเป็นต้น 4. อธิวาสนะคือความอดทน ทนต่อความตรากตรำความเจ็บปวดและความเจ็บใจ ตลอดถึงทนต่ออารมณ์อันยั่วให้โลภโกรธหลงรักหรือชัง 5. วิโนทนะคือบรรเทา ได้แก่บรรเทาความตรึกในกามตรึกในพยาบาทตรึกในความเบียดเบียน การที่จะเลิกละอะไรนั้น ท่านสอนว่าต้องเริ่มต้นมาจากการพิจารณาเห็นโทษก่อนแล้วค่อยแล้วบรรเทา ละไม่ทำให้เกิดอีก จะทำสิ่งใดก็เหมือนกันค่อยๆเริ่มทำทีละน้อยไม่หักโหมเกินไป พระพุทธจริยาในการอดอาหารและเริ่มเสวยพระกยาหารเป็นตัวอย่างอันดีในเรื่องนี้ 6. ภาวนา คือการเจริญโพชฌงค์เจ็ดได้แก่สติความระลึกได้ ธรรมวิจัยการเลือกเฟ้นธรรม วิริยะความเพียรปิติ ความอิ่มใจปัสสัทธิความสงบกายสงบใจ สมาธิความตั้งมั่นความตั้งใจมั่น อุเบกขาความวางเฉยในอารมณ์ทั้งหกคือรูปเสียงเป็นต้น บาปหรืออกุศลเป็นข้าศึกกับบุญหรือกุศล เมื่อกุศลเกิดขึ้นอกุศลก็ถอยไป เหมือนแสงสว่างเกิดขึ้นความมืดย่อมหายไป ท่านจึงว่าบาปที่ทำแล้วละได้ด้วยกุศล ผู้เช่นนั้นย่อมยังโลก ในวงเล็บคือใจของตนเอง ให้สว่างเหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น กุศลนั้นท่านแบ่งเป็นสองระดับคือโลกิยกุศลหนึ่งโลกุตตรกุศลหนึ่ง โลกิยกุศลหรือ วัตคามีกุศลนั้นหมายถึงกุศล ขั้นสามัญเช่นการรักษาศีลให้ทานยังอำนวยผลให้ต้องเกิดในโลกอีก ส่วนโลกุตตรกุศลหรือ วิวัตคามีกุศลนั้น อำนวยผลให้พ้นจากโลกข้ามจากโลกได้แก่อรหัตมรรคดังที่ท่านหมายเอาในพระคาถานี้ เรื่องนี้พระศาสดาตรัสเมื่อประทับอยู่ที่เชตวันวิหาร ทรงปรารภพระอังคุลิมานเถระมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องพระอังคุลิมานเถระ ชื่อเสียงและประวัติของพระอังคุลิมานรู้กันอยู่แล้วเป็นส่วนมากจึงไม่ต้องเล่าอีกให้พิสดารในที่นี้ เล่าตามที่ปรากฏอยู่ในอรรถกถาพระธรรมบทเท่านั้น เรื่องพระอังคุลิมาน มีพิสดารในมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปนาตพระไตรปิฎกเล่ม13หน้า477เรื่องย่อในที่นี้มีดังนี้ เมื่อพระเถระบวชในสำนักพระศาสดาแล้วและได้บรรลุอรหัตผลแล้ว ท่านได้ หลีกเร้นไปอยู่ในที่สงัดแห่งหนึ่งเสวยวิมุตติสุขเปล่งอุทานว่า ผู้ใดประมาทมาก่อนภายหลังไม่ประมาทผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น ครั้นเปล่งอุทานแล้วก็ปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ธาตุ ในวงเล็บดับอย่างไม่มีเชื้อเหลือ ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมในโรงธรรมว่า พระอังคุลิมานเถระเกิดแล้วณที่ไหนหนอ พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า พระอังคุลิมานปรินิพพานแล้ว พระเจ้าข้า พระอังคุลิมานฆ่ามนุษย์มากมายเหลือเกิน ปรินิพพานแล้วหรือ อย่างนั้นแหละภิกษุทั้งหลาย เมื่อก่อนนี้อังคุลิมานไม่ได้กัลยาณมิตรเลยแม้คนเดียว จึงต้องทำกรรมหนักถึงเพียงนั้น แต่ภายหลังเธอได้เราเป็นกัลยาณมิตร จึงเป็นผู้ไม่ประมาทบรรลุอรหัตผลปรินิพพานแล้ว บาปกรรมที่เธอทำแล้วนั้นเธอละได้ด้วยกุศล พระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ผู้ใดละบาปกรรมที่ทำไว้แล้วด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมยังโลกนี้ให้สว่าง เหมือนดวงจันทร์พ้นจากเมฆหมอกฉะนั้น